สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับตะเกียงไฟไพ่ยิปซีอีกแล้วนะคะ กับรายการตะเกียงไฟเปิดไพ่ส่องดวงค่ะ ในวันนี้นะคะจะเป็นคลิปคำทำนายลัคนาราศีเมษประจำเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกสี่ ไปดูคำทำนายกันในคลิปได้เลยค่ะ เอาละค่ะ มาเข้าสู่คำทำนายของชาวลัคนาราศีเมษประจำเดือนพฤศจิกายนกันนะคะ สำหรับโดยรวมนะคะ นี่ได้ The Lover เลย ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ชาวนะคะชาวลัคนาราศีเมษจะมีเสน่ห์ จะมีโดยรวมเนี่ยจะมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนะคะกับคนหลายๆคนมีการเจรจาติดต่อสื่อสาร แต่ก็จะมีปัญหาในเชิงชู้สาวเยอะ ทีเดียว ระวังเสน่ห์ของตัวเองควบคุมตรงนั้นให้ดี อาจจะเกิดปัญหาต้องเลือกต้องตัดสินใจเกิดขึ้นได้ หรือไปเป็นมือที่สามเกิดขึ้นได้นะคะ หากใครเนี่ยมีสิ่งที่อยากจะตัดสินใจอย่างเร่งด่วน เลือกไม่ถูกตัดสินใจไม่ได้ เห็นแบบนี้แล้วไปต่อยังไงดีล่ะทีนี้ ก็สามารถที่จะเคาะประตูเข้ามานะคะ มีแบบตอบคำถาม สามคำถามแบบแชท ไม่ต้องจองคิวค่ะทุกคนสามารถที่จะนำไปเป็นไกด์ไลน์ช่วยได้เลยนะคะ เพียงแค่ ห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ แม่หมอตอบทุกวันค่ะ ต่อมาการงานค่ะ เรามาดูกันในเดือนพฤศจิเนี่ยค่อนข้างที่จะ work เลยจากที่ชาวลัคนาราศีเมษรู้สึกเหนื่อย รู้สึกมีปัญหามาในหลาย ๆ เดือนที่แม่หมอดูเนี่ยการงานในเดือนนี้โอเค ประสบความสำเร็จ และจะทำโปรเจกต์ใหญ่ ๆ ผ่านพ้นไปได้นะคะ ต่อมาเรามาดูการเงินกันบ้างดีกว่าสำหรับการเงินโอ้โห ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเตรียมรับโชครับทรัพย์รับเงินก้อนอย่างดีเลย ใครที่ทำการค้าขายธุรกิจอะไรก็จะปังปังปังนะคะ แถมมีโอกาสได้ รับเงินก้อนจากที่ทำงานอาจจะเป็นในเรื่องของโบนัส โอ ที หรือเงินพิเศษขึ้นมาก็ได้นะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยเลย มาในส่วนของเรื่องโชคลาภนะคะ ทางนี้เนี่ยมันไม่ได้หมายถึงโชคลาภที่เป็นในเชิงการเสี่ยงโชคเสี่ยงทำนาย หวยลอตเตอรี่อย่างเดียวเนาะ ในตัวนี้เนี่ยได้ The Sun ความหมายคือโอกาสดีๆกำลังจะเข้ามานะคะ โอกาสจะได้เงินก้อน ได้เงินก้อนใหญ่จากการลงทุนก็ดี หรือจากการทำอาชีพเสริมก็ดีนะคะ ขอเอาใจช่วยเลยค่ะ เดือนพฤศจิกาเฮงๆปังๆรวยๆ ต่อมาค่ะ มาดูในเรื่องของความรักบ้าง ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ อยากจะเตือนไว้เลยนะคะยิ่งโดยรวมขึ้นมาว่ามีเสน่ห์แพรวๆแล้ว ในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยระวังมีปัญหา ทะเลาะเบาะแว้งกับคนรัก ถ้าใครที่เป็นคนโสดในเดือนนี้นะคะ เดือนพฤศจิกาก็มีโอกาสที่จะรักข้างเดียว รักคนมีเจ้าของ รักที่เป็นไปไม่ได้นะคะ ก็จะต้องระมัดระวังตรงนี้ดูให้ดีๆนะคะ มาดูที่เรื่องดีๆกันบ้างนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีเมษเดือนพฤศจิกายน มีโอกาสที่จะได้โยกย้ายเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือจะเป็นในเชิงที่มีความก้าวหน้าในการงานมากยิ่งขึ้น มีการได้ก้าวไปอีกขั้น การงานมีการขยับขยายมากขึ้นค่ะ สิ่งที่ต้องระวังนะคะ ก็จะมีในเรื่องของตัวนี้ The Death เลยอยู่ในภพปุตตะ ความหมายคือบุตรบริวารนะคะ ลูกรุ่นน้องลูกน้องอาจนำความทุกข์อาจนำการที่ต้องเสื่อมเสียชื่อเสียงมาถึงเรา หรือเราอาจจะสูญเสียบุตรบริวารนะคะ ลูกลูกน้องเนี่ยเกิดขึ้นได้นะคะ ก็ต้องให้ระวังให้ดี นอกจากนี้แล้วในเรื่องของการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ การลงทุนระวังให้ดี ขาดทุนคิดจะลงทุนอะไรคิดให้รอบคอบนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะสำหรับดวงเนี่ยประจำลัคนาราศีต้องบอกก่อนเลยว่ามันไม่ได้จำเป็นที่มันจะต้อง ตรงแม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับทุกคน เพราะว่าลัคนาราศีหนึ่งเนี่ยมีประชากรที่อยู่ในลัคนาราศีนี้มากถึงเป็นล้านล้านคน นั่นหมายความว่าอาจจะไม่ได้ตรงกับเราไปซะทุกข้อซะทีเดียว ใครที่อยากจะรู้แบบเฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคลส่วนตัวของตัวเองเลย ก็สามารถที่จะเข้ามาจองคิวแล้วก็มาเช็คดวงกับแม่หมอกันได้นะคะ ที่ ไลน์ Official at sunshine เก้าห้าหก หรือจะเข้าที่ลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยค่ะค่ะต่อมานะคะมาดูในเรื่องของสุขภาพกันสำหรับเดือนพฤศจิกจะต้องระมัดระวังสุขภาพที่เกิดจากระบบสืบพันธุ์ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับในเชิงระบบทางเพศระบบสืบพันธุ์นะคะ อาจจะมีอุปสรรคหรือมีโรคอะไรที่เกิดขึ้นได้เป็นโรคร้ายอะไรทำนองนี้ แล้วก็ระวังโรคติดต่อทางอวัยวะสืบพันธุ์ด้วยนะคะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคำทำนายของแต่ละลัคนาราศีประจำเดือนพฤศจิกายนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ พูดคุยกันได้นะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้แม่หมอด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย